สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้กับบรรยากาศยามเช้าๆที่อากาศสดชื่นดี ตื่นเช้าขึ้นมามันก็นึกถึงในเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้ อยากกระนั้นเลยวันนี้ก่อนที่จะไปทำภารกิจอื่นๆ ก็มาปลูกต้นไม้สักสิบต้นยี่สิบต้นนะ แล้วก็ใครอยากจะเชิญชวนพี่น้อง มาช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ อันนี้เป็นกรณีหนึ่ง แล้วก็เพื่อเป็นการ สร้างบรรยากาศสร้างความสวยงามให้แก่โลก อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะ อย่างต้นไม้ที่ผมจะปลูกในวันนี้ อันนี้คือต้นหว้า ซึ่งมันเป็นไม้ยืนต้นที่ผลสามารถกินได้ ก็ เป้าหมายหลักๆเป็นอาหารของนก <laughs> ให้นกได้มากิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้นหว้านี้มัน สามารถที่จะ นำมาแปรรูปก่อสร้างบ้านเรือนได้ อันนี้ผมเคยเห็นพ่อผม แปรรูปมาสร้างบ้านอยู่ ก็เป็นไม้ที่ เนื้อแข็งระดับปานกลางสร้างบ้านเรือนได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สามารถใช้ในการเผาถ่านหรือว่าทำฟืนก็เป็นไม้ที่มีคุณภาพสูง แล้วที่ผมเคยเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นไม้ขุดล้อมที่ที่มีราคา เห็นเขาขุดไปปลูกตามอาคารสถานที่ต่างๆอยู่ เนื่องจากว่า ลวดลายลีลาของกิ่งก้านของต้นหว้านี้มันมันสวยงาม อันนี้ก็จะมาปลูก แทรกไปในป่า อีกตัวหนึ่งก็คือสะเดา สะเดานี้เหมือนกันเป็นไม้ที่โตเร็ว เมื่อเรานำมาปลูกร่วมกับไม้อื่นๆนี้ลำต้นเขาจะตรงเปลาสูง อายุประมาณ เจ็ดแปด ปีก็สามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ ก่อสร้าง บ้านเรือนได้ สร้างเป็นเสาเป็นอะไร หรือว่าจะแปรรูปเป็นไม้แผ่นไม้กระดานอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ใช้เผาถ่านก็ดี น้ำส้มควันไม้ที่เกิดจากการเผาถ่านไม้สะเดานี้ถือว่าสุดยอดอย่างนี้เลยในการเอามาทำสารไล่แมลง ที่ผมจะปลูกในวันนี้ก็จะเป็นการปลูกแทรกไป ตามแถวของไม้ที่ผมได้ปลูกไปก่อน อย่างที่ผมปลูกนี้ก็คือผมจะไม่ได้เน้นในเรื่องของว่าจะต้องเป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ที่มีราคาสูงราคาแพงอะไรอย่างนั้นผมจะไม่เน้นแบบนั้น แต่ว่าผมจะเน้นในเรื่องของการ ความหลากหลายของพันธุกรรมไม้ ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไปในตัว ซึ่งก็ ยังแสวงหาไม้ที่ มีความแปลกใหม่ ไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ อันนี้ผมก็จะนำมาปลูกลงอยู่ในสวนของผมนี้ เอาละนะ วันนี้ก็เดี๋ยวลงมือปลูกปลูกกัน ก็พอได้เหงื่อ อ่าสำหรับช่วงเช้าๆเนาะ ก็ในการปลูกไม้ป่าเนี่ยมันก็ไม่มี เรื่องยุ่งยากอะไรไม่มีขั้นตอนไม่มีพิธีรีตองอะไร แล้วก็ในการขุดหลุมในการปลูกอะไรต่างๆเราก็จะทำกันแบบง่ายๆ ใช้เขียมเสียมขุดจับจับจับแล้วก็ แกะถุงเอาลงปลูกที่สำคัญคือ เหยียบ อัดดิน ให้มันแน่น ดินด้านนอกของของหลุมให้มันแน่นเพื่อที่ให้มันประสานกันกับ ดินในเบ้า ทีนี้ก็ ปล่อยเลย อันนี้จะไม่มีการรดน้ำไม่มีการทำระบบน้ำ ในอนาคตหากจะช่วยก็คือมาดูในเรื่องของหญ้าเพียงเท่านี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ